คนละ
เริ่ม
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มวันอังคารนะคะ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบการทำงานของแอนติเจนกับ skin barrier ค่ะ
Skin barrier นะคะ คือกำแพงที่สร้างจากเซลล์ผิวหนัง เพื่อป้องกันแบคทีเรียและสิ่งสกปรกที่จะเข้าทำลายร่างกาย เปรียบเสมือนกำแพงเมืองที่ป้องกันการลุกรานจากภายนอก และศัตรูค่ะ
แอนติเจนนะคะ คือสารแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายกระตุ้นให้เกิดแอนติบอดีค่ะ เปรียบเสมือนอัตลักษณ์ของผู้ร้ายที่ทิ้งร่องรอยไว้ให้ตำรวจตามหาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อยากฟังแล้วส่วนที่ไม่เหมือนล่ะ มีไหม เอาเพิ่มพูดเพิ่มได้พูดเพิ่มได้ อ๋อไม่มี ไม่มีเหรอ ไม่ได้เตรียมมาไม่เป็นไรเอาโอเคปรบมือให้เพื่อนหน่อยสุดยอด ถ้าที่เตรียมมาถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคมีไหม
คิดแต่อันนี้ออกอะคิดอันนี้ไม่ออก
ถ้าไม่มีก็ เอาไว้ก่อน อ่ะกลุ่มต่อไปวันพฤหัสค่ะ
แค่นี้ดิ
Tuesday อะไรนะ Thursday Third ไหม Thursday
ข้าวเหนียวเลย คนหนึ่งกับแล้วแต่
ค่ะพูดทั้งสองอันเลยพูดทั้งส่วนที่เหมือนและส่วนที่ต่าง
เราจะทำเสร็จทั้งสองแผ่น
นะคะ จ้ะได้ เปลี่ยนกันพูดก็ได้พูดช่วยกันก็ได้ นะคะ
เอา
กระเติบเข้ามาหน่อยได้ไหม
OS
เอาโพยเข้ามาได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ก็ถือเนียนๆถือเหมือนพิธีกร
เฮ้ยคนป้างคนพูด แค่นี้เดียวเดี๋ยว
อย่าเอามาบังหน้านะถือเหมือนพิธีกรโอเค
อ๋อก็เหลือมึงไง
ป้างพูดอันนั้นใช่ไหม
หนึ่ง
พูดกับกล้อง
กล้องหรือเปล่า
สองสาม
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเรากลุ่ม วันพฤหัสนะคะจะมานำเสนอ การเปรียบเทียบของ B เซลล์กับโรงงานผลิตอาวุธนะคะสิ่งที่เหมือนกันของ B เซลล์กับโรงงานผลิตอาวุธคือจะสร้างเพื่อป้องกันอันตรายค่ะส่วนสิ่งที่ไม่เหมือนกันนะคะคือโรงงานจะผลิตอาวุธแล้วก็รอคนนำไปใช้แต่ว่า B เซลล์จะผลิตอาวุธในที่นี้ก็คือแอนติบอดีนะคะแล้วก็นำไปใช้ได้เลยค่ะ
ส่วน monocyte นะครับจะเปรียบเทียบกับรอดอหรือว่ากำลังเสริมนะครับ ส่วนที่เหมือนกันก็คือป้องกันอันตรายครับผม และส่วนที่ไม่เหมือนกันนะครับ monocyte จะจับกินสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ใน เลือดทันทีนะครับแต่รอดอจะปฏิบัติหน้าที่เมื่อถูกเรียกครับผม
ค่ะพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
โอเค
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้
ได้ แลกเขินก็
ก็กูติดไงอยู่ที่ปลายลิ้นเนี่ยแม่งล้อหลอกกู
อยู่ที่ปลายลิ้นเนี่ย
ก็กูบอกมันอยู่ที่ปลายลิ้น ก็กูไม่ต้องพูดไง
ต่อไปวันอะไร
กลุ่มต่อไปตอนแรกเขาบอกว่าวันอะไร
ที่แรกกูก็จะพูดอยู่
วันพุธอ่ะกลุ่มที่สามวันพุธ
แม่งล้อหลอกกูไอ้สัส
นะใช่วันจันทร์ต่อจากวันพุธ
กูไม่รู้สิว่าไอ้
โอเค
ไม่ตอนแรกกล้องต้องตอบนะ
กูขอโทษด้วยมันไป
กูสะดุดเลย กูสะกิดมือแล้วก็
ชัดมาก
กูรู้
ขยับเข้ามาอีกนะคะ
pathogen
ใช่ค่ะ pathogen
5 4 3 2 1 สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาเปรียบเทียบ ระหว่าง pathogen กับแอนติบอดีค่ะ เริ่มที่ pathogen นะคะ
Pathogen นะคะก็เปรียบเป็นผู้ร้ายต่างแดนนะคะ สิ่งที่เหมือนกันก็คือทำร้ายร่างกายและก็ทรัพย์สินนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต่างกันก็คือ pathogen จะทำร้ายโดยแบคทีเรีย ไวรัสแล้วก็เชื้อโรคส่วน ผู้ร้ายจะทำร้ายโดยอาวุธค่ะ
ค่ะแอนติบอดีนะคะก็จะเปรียบเทียบกับตำรวจตระเวนชายแดนหรือว่าทหารนะคะ สิ่งที่เหมือนกันนะคะแอนติบอดีนะคะจะทำหน้าที่จับสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ที่เข้ามาร่างกาย ส่วนตำรวจทหารนะคะ ก็จะจับผู้ร้ายที่เข้ามา ทำลายประเทศหรือว่าสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะคะ ค่ะสิ่งที่ไม่เหมือนกันนะคะแอนติบอดีนะคะ จะจับสิ่งแปลกปลอม แต่ว่าไม่ได้ฆ่าอาจจะทำให้แค่มันสลบหรืออยู่นิ่งค่ะ ส่วนตำรวจนะคะในบางกรณีสามารถฆ่าได้เลยค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ
ไม่มั่นใจเลยนะคะ
ไม่เป็นไร คุณต้องไปนั่งฟังอีกรอบหนึ่ง
จะมา เปรียบเทียบระหว่าง
อ่ะขยับมาใกล้ๆลูกขยับมาใกล้ๆนิดนึงโอเคพูดดังๆนะคะเดี๋ยว ไมค์มันจะไม่ได้ยินเสียง รอบ
3 2 1
สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มวันจันทร์นะคะ พวกเราจะมาเปรียบเทียบระหว่าง Complement System แล้วก็ Macrophage ค่ะ Complement System นะคะ สิ่งที่เหมือนกันก็คือช่วยในการกำจัดแบคทีเรียและก่อกวนและเรียกกำลังเสริม เหมือนกองทัพที่ป้องกันไม่ให้คนเข้ามาทำร้ายชาตินะคะ ส่วนที่ไม่เหมือนกันนะคะ Complement System มีกำลังที่เยอะกว่ากองทัพและกองกำลังเสริมค่ะ
Macrophage นะคะ ก็เปรียบเสมือนกองหน้านะคะ สิ่งที่เหมือนกันก็คือเป็นตัวกำจัดเชื้อโรคแล้วก็ macrophage เป็นตัวกำจัดเชื้อโรคที่เปรียบเสมือนกับกองหน้าค่ะ สิ่งที่ไม่เหมือนก็คือ macrophage ตายแล้ว อาจจะยังสามารถกำจัดเชื้อโรคได้อยู่ แต่ว่าถ้าเป็นกองหน้าถ้าตายแล้วจะไม่สามารถกำจัดผู้ร้ายได้ค่ะ ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้
โอเค Next คือวันศุกร์นะคะ กลุ่มสุดท้าย
เจ้าไก่ครับเจ้าไก่หาย
กองหลังกองหน้าและกองก็ยอง
แล้วเจ้าไก่ หาย
ขยับเข้ามาอีกได้นะคะเพราะครูเห็นอยู่เข้ามาใกล้ๆได้
เจ้าไก่
นี่คือเดี๋ยวอะไร ไม่รู้
แล้วก็กดปุ่มลงค้างไว้แล้วก็ลองหมุนมันจะสว่างขึ้น หมุนไปทางขวาจะสว่างขึ้นเห็นไหมไฟ
สิ่งที่เหมือนกันคือสามารถสั่งการสิ่งอื่นได้ สิ่งที่ไม่เหมือนกันคือเราอ่านออกเลย
โอเค
คิดว่ากลุ่มวันศุกร์
อะไรครับ
สวัสดีค่ะค่ะพวกเรากลุ่มวันศุกร์นะคะ T cell เปรียบเสมือนผู้บัญชาการ สิ่งที่เหมือนกันนะคะสั่งการอย่างอื่นได้สิ่งที่ไม่เหมือนกันนะคะ คือ T cell สั่งการด้วยการหลั่งสารเคมีค่ะ
จ้า
เดนดิทิกนะคะเปรียบเสมือนกับตำรวจตระเวนชายแดนค่ะ สิ่งที่เหมือนกันคือรับรู้สิ่งแปลกปลอมค่ะ ส่วนสิ่งที่ไม่เหมือนกันคือเดนดิทิกฆ่าและนำชิ้นส่วนกลับไปนำเสนอแอนติเจนกับ T cell ส่วนตำรวจตระเวนชายแดนจะจับเป็นและส่งตัวไปลงโทษค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค เรียบร้อยอ่ะคราวนี้ มันมีชื่อกลุ่มอยู่แล้วเนาะครูอยากให้แต่ละกลุ่มส่งไอ้แผ่นที่เขียนเนี่ยค่ะ ไว้ ไม่ต้องม้วนนะคะ เอ้ยไม่เอาครูอยากให้นักเรียนเอาไปติดเรียงกันเป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ด้านหลังเลย นะคะ ถ้ามันมีสองด้านก็อาจจะต้องตัด เราจะเอาเทปกาวไปติดนะคะเด็กๆติดทับป้าย Happy New Year ไปก่อนนะคะติดทับไปเลย เทปกาว กับคัตเตอร์อยู่นี่นะคะ ระวังนะลูก เอาเทปกาวเริ่มเอาแล้วติดแล้วติดไปนะคะ ติดสวยๆนะลูกนะเอาไอ้คัตเตอร์ตัดงามๆเราจะกดสัญลักษณ์แบบ แล้วก็หมุนปุ่มเมื่อกี้ สองครั้งใกล้ มา คราวนี้ อันที่จริงนะคะอันที่จริงแล้ว นักเรียนทำไปด้วยฟังครูไปด้วยนะคะ อันที่จริงแล้วเนี่ยครูจะต้องคอมเมนต์ทีละกลุ่มทีละกลุ่ม นะคะ เพื่อที่จะให้ได้
เฮ้ยทำไมมือแกอันนี้อ่ะ
อะไรนะ วันจันทร์ไล่จากทางนี้วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ไป mark ตำแหน่งไว้ก่อนจะได้รู้ว่าที่มันพอไหมนะคะ
ถ่ายเป็น
ครูต้องคอมเมนต์นักเรียนทีละกลุ่มนะคะรวมถึงให้เพื่อนช่วยคอมเมนต์ด้วยแต่ว่า มันไม่พอครูก็เลยเปลี่ยนนะคะครูจะเอาทุกอันที่หนูนำเสนอเนี่ย
เชื่อละกดไงเนี่ย
มาให้หนูดูอีกรอบหนึ่ง แล้วเราจะมาคอมเมนต์กันอีกรอบหนึ่งวันที่เราเรียนกันละเอียดขึ้น ว่าสรุปแล้วไอ้ที่เราเปรียบเทียบไปมันควรจะปรับปรุงเพิ่มเติมตรงไหนไหมนะคะคอนเซ็ปต์มันจะได้สมบูรณ์ขึ้นแต่เท่าที่ดูครูรู้สึกโอเคแล้วนะคะเท่าที่ดูก็ เริ่มเข้าร่องเข้ารอยนะคะเท่าที่นำเสนอมาถือว่าใช้ได้เลยในเวลาอันจำกัด นะคะแล้วครูก็ให้พวกเราเรียนรู้ด้วยตนเองด้วยครูไม่ได้สอนให้เราดูแต่คลิปเนาะ ดังนั้นครูว่าโอเคนะคะขอชื่นชมนักเรียนเก่งมากๆนะคะ จริงๆเดี๋ยวเราหาโอกาสทำหนังสั้นกันนะคะปล่อยหนังสั้นสักเรื่องหนึ่งครูอยากทำ MV เกาหลีอ่ะครูอยากเอาผู้ชายห้องเราอ่ะ
ยัง
ยืนข้างหน้า ไปเซ็ตจัดไฟอะไร
ตายอะทำอะไรเนี่ย
ใครที่เต้นเก่งๆแล้วก็ทำ cover MV อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เต้นอะไรอย่างเงี้ย
เต้นให้ถูก
โอป้า
ได้ ครูมี
ครูคะ
อันนี้จะให้ดูอันนี้
ครูคะ
ง่ายมาก
รูปครูจะเอาลงไหนคะ ส่งให้ในไลน์ก็ได้นะคะ
เดี๋ยวส่งเข้าไลน์นะ
มันน่ารักมากเลย
ใช่ไหม
นำไปกับ
อันนี้ครูถ่ายวิดีโออยู่
เดี๋ยว อันนี้โรงเรียนเราก็ทำง่ายๆ
เต้นหน้ากล้องเหรอ
ให้นักเรียนประเมินแล้วกันครูว่าพวกเราก็ทำได้แต่เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะ คอลิสส่งมาให้ดู
สปีดา อ่ะแล้วสเปคการเดิน
นะ เว็บส่งมา แบบนี้ ใช่พิมพ์แหละ
โอ๊ยใจมันแตก
หาตัวเอง
อาริโกไมโก
มีนางบอกว่า
เขาเดินตาม
เอออันนี้ก็ไม่ให้หนูดูแล้ว
เหรอ
ใช่ใช่
นางอยากทำ
ใช่ใช่ เราไม่ให้หนูดูแล้ว
โจกันจะเธอ ไม่ห้องเราจะกั้นขำไม่ได้
ห้องหนูกันขำไม่ได้
กันคำจัดอ่ะกันคำจัดอ่ะ เฮ้ยท่านี้เราได้อยู่นะ
เราไม่มีตู้โทรศัพท์
กินข้าวไหม เราดู
แล้วตั้งใจเราก็แบบกินไปกินไป
กันขำได้ไงอ่ะ
คนนี้หน้าลิงมากหน้าลิงไป
เฮ้ย โฆษณาน่ะขนมตะวันอ่ะ
กรรมการ
เออ
ขนาดสภาพแล้วเนี่ยเราทำเลย
ทำไม่ได้ทำได้ คงจะไม่ต้องมือถือธรรมดา
เยอะอยู่ เยอะอยู่
เฮ้ยมีอะไรจะแกง
แกงใครโอ๊ย อย่าแกล้งหนูสิ
ไม่ยังไม่ได้จัดอะไรเลยให้ดูนักเรียนเชื่อไหมว่าถ้าจะถ่ายจริงๆอ่ะแค่ฉากง่ายๆบางฉากก็ยังตั้งหลายเทค
โอ้ยอย่าว่าอย่างนี้แม่
เราเลสฟิลดิเลิกไปแล้วอ่ะ ควรจะไปตัดออกก็ได้ที่แกร้องเพลงก็ไม่รู้เรามีอินเดีย
แค่สวัสดีนะ
หลายเพลงแล้วหนึ่ง
กู
หนาวแหละ อาตีบอลเล่แล้วหนึ่ง
อันนี้ก็โรงเรียนเหรอ
หัวฟูมาก หัวโคตรฟู
ปล่อยผมปล่อยใจก็แบบไม่เลย
อันนี้ตอนเช้าอ่ะ
ใช่ตอนเช้า
ซูมเลย
ก็แต่แสงแบบเหลืองไปหน่อย
ให้สัญญาณ3 4นับ1 2ในใจ
เหลืองไปไหม
แล้วก็ค่อยสวัสดีพร้อมกัน
โอเคไหม
ชัดเจนแบบ
เขาเรียกว่าอะไร
รอยสิวเด่นมาก
ต้องชัด
ใช่ไหม ต้องไปย้อม
ยังบู ยังบู ไปแล้ว ยังบู
ให้ได้
เดี๋ยวเหรอ
ยังไม่ได้อีก
กี่เทคเนี่ย
อ๋อสิ
ก็ยังไม่ได้อีก
ก็ไม่ว่ะ
ทำไมครูไม่ทำหนึ่ง
ใช่ใช่
หนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะหนึ่งสองก็ยังไม่ไหวอ่ะ
อ่ะ Action
ติดพวกเขาบอกตรงนั้นอ่ะ
ดีอ่ะยิ้มง่ายไหวสวยอะ
เร็วเร็วจังหวะมันมือลงมันลงเร็วเกิน
<laughs> อะไร
ทิ้งลงไปเลยมันต้องแบบ
อ๋อคุยได้แบบช้าๆสวย
ใช่ใช่ให้มันเท่ากัน อย่าให้เขาไหว้เหมือนตัวผู้อ่ะ
หนึ่ง
ๆอ๋อ
แต่สไตล์การไหว้ของนางคือ
สองสาม 19แล้ว เพื่อน59แล้วเพื่อนเออเริ่มเนียนแล้วเริ่มเนียนแล้ว
อันนี้ก็
ขออีก take หนึ่ง โอเค
หนึ่งสองสาม พี่แอบมองนะพี่แอบมอง ก่อนนะ อ่าใช่ใช่
แล้วก็เดินประเด็น
หนึ่ง สองสาม action
เอ๊ะอารมณ์เดินเข้าโรงเรียน ถ้าเดินคือนักเลงมาก
เดินนักเลงมากอ่ะ
หล่อมากนะคะ ยังมี เดี๋ยวครูคิด story ก่อนว่าพรุ่งนี้จะถ่ายอะไรเพิ่ม พรุ่งนี้นี่ถ่ายทั้งวันแน่ๆ แล้วก็ครูจะตัดต่อตอนเย็นก็ต้องส่งงานมะรืน นะคะ
เออคลิปเพลงชาติก็คือมีกระต่ายน้อยอยู่คนเดียว
โอเคเที่ยงตรงแล้วนะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคน
เจ็บ
เดี๋ยวการแบ่งขนมอ่ะ เป็นหน้าที่ของเราหรือม.6 ของเราเหรอ เอ้ยลืมพูด ลืมบอก เขาบอกว่าจะคืนเงินให้น้อง เฉพาะน้องม.ต้นนะ คืนให้เฉพาะน้องม.ต้น คนละ30 บาท เหลือนั้นพวกครูจะเอาไปเลี้ยงเนื้อย่างแล้วพวกครูจะออกเพิ่มให้ เออ
นึกว่าจะมาเลี้ยงห้อง
เนื้อย่างน่าจะไปวันศุกร์ตอนเย็น
ตองเก้าตองเก้าผู้ขาตองเก้า
วันศุกร์ตอนเย็นเคลียร์ได้ป่ะ
แปดโมงเก้า ศุกร์ตอนเย็นเหรอ
ตอนเย็นเหรอเรียนพิเศษพฤหัสได้ไหมคะ
ไม่ว่างเหรอ
พฤหัสได้ไหม
ไม่รู้แต่ถ้าเมื่อคืนนั้นก็น่าจะส่งเย็นนะน่าจะส่งเย็น
คะ เขาใหญ่มาวันศุกร์ ครูคะ
ใครนะเรียนพิเศษ
หนู
ไม่หมายถึงคนสอนนะคือใครคุณนกไหม
ไม่ค่ะเรียนอยู่ปทุมเทพ
อ๋อ
เรียนเลย ของหนูเรียนแบบด้วย
อันนี้คือเท่าที่คุยกันเบื้องต้นว่าจะเป็นเย็นวันศุกร์เพราะว่าไม่อยากเป็นเสาร์อาทิตย์อยากให้ได้พักเต็มที่อ่ะ
ดูแบบว่าเสาร์อาทิตย์ก็ได้
เสาร์อาทิตย์
ขนมคราวนี้พูดถึงขนมนิดนึงขนมก็เลยว่าจะให้เฉพาะน้องมอต้น เพราะว่าเราไปกินเนื้อย่างกันแล้วไง
ขอกินนิด
ดังนั้นขนมอ่ะ ขนมห่อใหญ่อ่ะเราก็จะแบ่งเป็นจำนวนห้องมีกี่ห้องก็แบ่งเป็นสี่ห่อเงี้ยเราจะไม่แบ่งย่อยมาก
เอาขนมปลาแน่นอน
ใครจะเป็นคนมาแบ่งขนมอ่ะตอนเที่ยง
มันมีของ
เราต้องเอาพวก
จุยทำไมเธอต้องเรียนพิเศษ
เหรอ
ด้วยอ่ะ
เออถ้าจะมาแบ่งก็เดี๋ยวครูจะเปิดห้องพัก
ครูคะทำไมไม่เป็นวันพฤหัส
เหรอ
หนูว่าอยากได้วันพฤหัสเพราะว่า
แม่
คือว่าอาทิตย์นี้
ว่าถ้าเกิดจะอยู่ดึก
เขาบอกว่าไปจะไม่ได้
มันจะต้องนั่งเรียนตอนเช้าอ่ะ ถ้าเราไม่ได้ไปอ่ะ
อันนี้มันอร่อย นักเรียนเอาไปทาเจลแอลกอฮอล์ก่อนกินนะฆ่าเชื้อก่อนเออเจลแอลกอฮอล์ลูบขนมอ่ะ
อยากกินโคลา
อาชิมได้ชิมได้นะคะเล็กๆน้อยๆที่เดี๋ยวจะแบ่งให้น้องนะ
เฮ้ยอยากกินอันนั้นน่ะ
อยากกินโคลา ไม่มีข้าวกินนะเนี่ยค่ะ
เด็กได้อยู่ เออสวยจัง โอ้โห